คือสิ่งที่จะทำให้คนเราบาปหรือบุญหรือดีเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกับเพศน่าจะเกี่ยวกับการกระทำหรือพฤติกรรมมากกว่า
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ ศูนย์หกสาม แปดเก้าสี่ ห้าหกหกหก
หลวงพ่อครับ เป็นคำถามจากทางบ้านอีกแล้วละครับ เขาถามว่าเกิดมาแล้วมีจิตใจเป็นเพศที่สาม บาปไหมครับ
จะไปตอบว่าบาปไหมหรือไม่บาปไหมเนี่ยคงจะตอบตรงๆอย่างนั้นไม่ได้ต้องมาตอบตามหลักความจริงคือสิ่งที่จะทำให้คนเราบาปหรือบุญหรือดีเนี่ย
ครับ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับเพศ
อืม
น่าจะเกี่ยวกับการกระทำหรือพฤติกรรมมากกว่า
อืม ครับ
อันคนที่เกิดเป็นชายคนที่เกิดเป็นหญิง
ครับ
แล้วไปทำดี
อืม
ก็ต้องดีเนี่ยฮะแต่ถ้าเกิดไปทำชั่วไปทำบาปเนี่ย
อ๋อ เออ
ก็มันก็ต้องบาปหมดนะฮะ
อืม
จะไปเฉพาะบุคคลที่เป็นเพศที่สามไม่ได้ต้องต้องให้ความยุติธรรม
หลวงพ่อแล้วอย่างในตามพุทธประวัติเนี่ย เอ่อ การคนเราที่เกิดมาแล้วมีจิตใจเป็นอีกเพศหนึ่งเนี่ย เป็น เป็นเรื่องปกติตั้งแต่สมัยพุทธกาลไหม
พระพุทธเจ้าก็ตรัสในในพฤติกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตชาติ
ครับ
ในภพชาติก่อนซึ่งไม่ระบุว่าภพชาติไหน
อืม
อาจจะเคยผิดศีลมาโดยเฉพาะศีลข้อสามภพชาติปัจจุบันจึงมาเกิดเหตุอย่างนี้
ครับ อืม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เขาเกิดมาแล้วมันจะต้องบาป
ครับ
เขามาเป็นคนดีมาประพฤติดีปฏิบัติดี
อืม
แล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามนะว่าคนผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามเพศที่สามก็ตามจะบรรลุธรรมไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
ทุกคนมีสิทธิ์บรรลุธรรมได้
อ้าว หลวงพ่อ ถ้าอย่างนั้นถามต่อเลยว่า ถ้าสมมุติร่างเป็นชาย ใจเป็นหญิงแล้วเนี่ย เวลาไปปฏิบัติธรรมต้องใส่ชุดผู้ชายหรือใส่ชุดผู้หญิง
เอออันนี้เป็นคำถามที่ดีขอขอตอบอย่างนี้ว่าถ้าอยู่ในโลกนะฮะอยู่ในโลกที่ไม่ใช่นักบวชเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ให้แต่งกายที่ตนเองที่ชอบในพระวินัยเนี่ย
ครับ
ไม่อนุญาตให้มาบวช คือสตรีเนี่ยสตรีที่แต่งตัวเป็นผู้ชายเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
ทุกอย่างเป็นผู้ชายหมดเลยมีหนวดมีเคราด้วยซ้ำไปเนี่ยแต่พอมาบวชแล้วเนี่ยบวชไม่ได้
ฮะ อืม
เพราะว่าเพศไม่ให้
อื
หรือเป็นผู้ชายนี่แหละแต่มีจิตใจแต่งกายเป็นผู้หญิง
ม ครับ ครับ
ในพระวินัยก็เกรงว่าเกิดบวชเข้ามาแล้ว
อืม
อาจจะมีปัญหาไปรักไปชอบกันกับผู้ชายหรือเปล่า
อ๋อ
ก็จึงมีมีข้อห้าม
บวชไม่ได้
ก็คือข้อห้ามเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องชู้สาวอย่างนี้ฮะคือเป็นเป็นเรื่องของจิตใจ
อืม อืม ครับ
เข้ามาต่อท้ายจากเพศ
เขาคงไม่ได้ไปถึงขั้นไปบวชหลวงพ่ออาจจะไปปฏิบัติธรรม สามวัน ห้าวันนี่ควรจะทำหลัก หลักใช้ยังไงดี
ก็ควรจะแต่งกายตามที่ตนเองชอบอะสมมุติว่าเราชอบแต่งตัวเป็นผู้ชายแล้วก็แต่งตัวเป็นผู้ชาย
อืม ครับ อ๋อ
เราชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็แต่งตัวเป็นผู้หญิง
ครับ
พยายามปฏิบัติให้อยู่ในกฎในระเบียบของสำนักนั้นๆแล้วก็ปฏิบัติ
อืม
ให้ให้ดีเน้นเน้นในเรื่องของการปฏิบัติ
ครับ หลวงพ่อบางประเทศนี่คือสมัยก่อนนี่เขาถึงมีการแบบถือว่าเป็นความผิดด้วยซ้ำเนี่ย จริงๆแล้วคือเรื่อง
ไม่ไม่ใช่บางประเทศหลายประเทศใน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 หลายในหลายประเทศ
ถ้าเกิดในเชิงของศาสนาเราเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย
ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งอิสรภาพเปิดกว้าง
อืม อืม
ให้ทุกคนเข้ามาปฏิบัติธรรมให้เข้ามาศึกษาได้
ครับ
แล้วไม่ได้ปิดกั้นว่าคนนั้นคนนี้จะบรรลุได้ไม่บรรลุได้
อืม
ไม่มีข้อห้าม
หลวงพ่อคำถามสุดท้ายที่ผมส่วนตัวอยากสงสัยเลยนะ เป็นไปได้ไหมคือเอ่อคนที่จิตใจเป็นเพศที่สามแล้วเนี่ย บางทีเขาอาจจะกลับมาสู่อีกเพศหนึ่งเนี่ย กลับมาเหมือนเดิม
โอ้เป็นได้เป็นได้คือในในพุทธพจน์ในพุทธวัตรผู้ชายเกิดเป็นผู้หญิงผู้หญิงเกิดเป็นผู้ชายมากมายก่ายกอง
อืม ครับ อืม
กระทั่งพระสารีบุตรเองอ่ะพระพุทธเจ้ายังเคยตรัสว่าในบางภพบางชาติท่านยังเคยเกิดเป็นลิงมาเลยเพราะฉะนั้นเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนี่มันยาวไกล
ครับ อืม นั่นแปลว่าคนหนึ่งคนเนี่ย ถ้าเกิดสามารถมองย้อนกลับไปในชาติก่อนๆได้เนี่ย เราอาจจะเกิดเป็นเพศหญิงเพศชายมาก่อนหน้านี้นับ
นับไม่ถ้วน
นั่นคือแสดงว่าตอนนี้ถ้าเรามีเพศอะไรอยู่ ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นสาระสำคัญเท่ากับพฤติกรรมเรา
ขอให้สร้างคุณงามความดีสร้างคุณประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ชาติและสังคม
อืม อืม
อันนี้จะสำคัญกว่าเพศอีกอ่ะ
อืม ชัดเจนเลยหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก